บึงสีไฟของเรา สวนสาธารณะบึงสีไฟ พื้นที่ New Landmark ที่อยู่ในความดูแลของอบจ.พิจิตร ขณะนี้การดำเนินงานเพื่อการปรับภูมิทัศน์ยังคงอยู่ในความรับผิดชอบของผู้รับจ้าง โดยขณะนี้พื้นที่โซนชายหาดและสวนมะพร้าวริมชายหาดบึงสีไฟ ผู้รับจ้างได้ส่งมอบงานแล้ว จึงพร้อมแล้วในการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว และชาวพิจิตรให้ได้มาสัมผัสบรรยากาศกลิ่นอาย หาดทราย สายลม แสงแดดยามเย็น แต่ในส่วนของพื้นที่บริเวณที่เป็นสนามหญ้าพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ ไร่นั้น ขณะนี้ อบจ.พิจิตรมีความจำเป็นที่จะต้องประกาศว่าจะขอแจ้งปิดสวนสาธารณะบึงสีไฟในส่วนนี้ เพื่อส่งมอบพื้นที่คืนให้ผู้รับจ้าง เพื่อดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญา จึงมีความจำเป็นต้องปิดสวนสาธารณะบริเวณดังกล่าว ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้มีการดำเนินการทำทางจักรยาน ด้วยการลาดยางแอสฟัลติก สร้างห้องน้ำ ห้องสุขา สร้างที่จอดรถ ขยายถนน รอบบึงสีไฟ เพื่อความปลอดภัย และให้เป็นจุดตั้งร้านค้า สตรีทฟู้ด ซึ่งทั้งหมดนี้เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็จะทำให้สวนสาธารณะบึงสีไฟ ที่อยู่ในความดูแลของอบจ.พิจิตรเป็นห้องรับแขก เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ก่อให้เกิดการค้าขาย กระตุ้นเศรษฐกิจ และเป็น sport city เพื่อการออกกำลังกาย และแข่งขันกีฬา ทั้งทางบกและทางน้ำต่อไปอีกด้วย